ครับก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้สำนักงานกกกามมิวสิคครับนำเสนอตู้นำเสนอตู้ครับผมเสียงกลางสูตรใหม่ของทางค่ายเรานะครับ นี่ครับผม ของ สินค้าลาซาด้าครับผมไม่อัดแท้ตาภูเขานะครับ ครับ โอ้เรียบร้อยครับผม ดูดีสวยงามขนาดนี้เราจะมาทำการยิงสีระเบิดให้ดูกันนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม ตามเพจ และแอป ลาซาด้า นะครับผม <laughs> สนใจครับผมติดต่อครับผมอยู่สำนักงานกกกลางผม รุ่นตีน ฟาโอชิแฟนตาครับผม รุ่นตีนฟาโอชิแฟนตาครับข้างล่างใส่เรียบร้อยครับผม สีขาครับผมนี่ครับ นี่นะครับเราจะยิงสีระเบิดเลยแล้วเราตอนจบเราจะมาดูครับผม
Да?
หลังจากเรายิงสีระเบิดไปครับผมผ่านไป ประมาณสักสิบนาทีครับผม มาดูครับนี่ครับสี ย้อนแสงหรือเปล่าครับ นะครับ นี่คือยิงสีระเบิดแล้วนะครับนี่ ยิงบางๆนะครับยิงบางๆ นี่ครับยิงบางๆนะครับยังไม่แห้งดีนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม ราคาเป็นกันเองครับผมไม่แพง นะครับ สนใจติดต่อได้ครับผมที่สำนักงานกกกามนะครับสำนักงานกกกามมิวสิก ทำเล่นๆครับผมทำเล่นๆครับผม ครับหลังจากเราทำสีเสร็จแล้วเราจะมาประกอบตู้นะครับ เป็นนี่ครับผมนาโนวา เอ็น วี ศูนย์เจ็ดครับผม แหลมตอมแปด <laughs> แหลมของนาโนวานะครับนี่ สามร้อยห้าสิบเลยสามร้อยถึงห้าร้อยวัตต์แปดโอห์มนะฮะ แล้วก็นี่ครับดอกนาโนวานะครับผมโอ้ย ไม่ใช่ผมนี่คือดอกของ คาเน่ครับผมชนะเลิศครับผม สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ นี่นะครับเราก็ใส่ลงไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรือ ขันน็อตก่อนนะครับ นี่ครับผม ใส่ดูดอกเรียบร้อยนะ การเปลี่ยนดอกนะครับผมนี่ครับผมดอกที่ซื้อมาครับผม เห็นไหมครับ แค่นี้ สิบแปด เค เอ ขีดสองสองบวก plus นะครับเราจะเปลี่ยนนี่ครับผม นั่นนะว่า พันสองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ ตูดส้มนะครับผม เอ็น เอ็น วี หนึ่งแปดหนึ่ง เอ นะครับออกเนื่องจากว่าสภาพใช้มานานมานานแล้วครับผม ซื้อมามือสองครับผมใช้มาโอ้โหนานถึงนานมากครับผม ประมาณหกเจ็ดปีได้ครับผม ออกงานมาฤดูกาลนี้จนฝนตกครับผมเข้าหน้าฝนก็ งานไม่ค่อยมีแล้วครับเรา ก็ได้แค่มาแค่หนึ่งต่อครับผม ออกงาน ตั้งแต่ วันที่หนึ่งครับผม จนถึงวันนี้ครับได้มีกี่งานครับผมวันนี้ทีมงานเรา ได้งานน้อยมากครับผม เราก็ได้มาแค่นี้ครับผมคุณภาพ เปลี่ยน วีละครั้งครับผมนี่ครับผม สภาพมือหนึ่งใหม่แกะกล่องครับผม นี่ครับผม ซื้อมาจากร้านแถวลำไปมาดนะครับผม ใครๆก็รู้จักดีครับผมอันนี้หนักนะครับนี่อันนี้คุณภาพ ตามความรู้สึกแล้วตัวนี้เบากว่าครับ เราเราจะมาเปลี่ยนดอกแล้วมาดูว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงกันครับผม นี่ผมสามารถถือมือเดียวได้ผมอันนี้ถือว่าได้ครับผมหนักแห้งอยู่ดิ อุ้ย ไม่ไม่
พ่อ พ่อไหนไหน
ฮะ
โอ้ย พ่อจะได้ไหมเนี่ย
โอ้ติดเลยครับผม กาวติดเลยครับ โอ้ เป็นโค้งรอนะครับนี่โอ้ เหนียวผมนี่เหนียว นี่ครับผมสภาพ
นี่ครับ
อย่ากดนะครับ
เอากดนะครับ นี่ครับผม ไงครับผม ครับผม ครับผม เอา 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 เอาเอาเอา